ครับพี่น้องกับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยครับจานบอยคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่ที่โคกหนองนาครับของนาต้องใสลาทองครับนี่ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ อ่าผลไม้หลากไม้หลายแห่งครับพี่น้อง ด้านหลังผมที่เป็นบ่อที่ผมเคยถ่ายคลิปทุกรอบครับ ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวสีย่างไปทางหน้าครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิย่างไปตามทางครับ เพื่อนว่าสิพาไปเก็บบักผีพ่วน นะครับ อยู่ข้างฮูซี่ นะครับ แต่ว่านี่คือบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศที่ เนี่ย มองนี้ตะกี้จานบอย นะครับได้มา อ่าใส่หม่องวานแหนะครับ นี่ ปุ่นบู้เสียงป่า นะครับบรรยากาศสวยงามครับโคกหนองนา นะครับ ของหน้าท้องใสลาทองนะครับ แต่รอบนี้ สิไปเก็บบักผีพ่วนครับ ตัวยางไปน้ำกันนี่แหละครับ ไป พี่น้องติดตามน้ำกันครับ บรรยากาศโดยรอบครับ เพิ่นปลูกเอ่อเพิ่นปลูกกล้วย นะครับนี่ ผมถ่ายไม่ไหมสมัยเฮ็ดคลิปนะครับ มันบ่ทันปานนี้เลยครับนี่ แต่ว่ารอบนี้นี่ปุ้ยบักม่วง นะครับ ผลผลิต โดยเฉพาะนี่ครับนี่ บักสีดา ผมซิมแล้วครับนี่ กรอบ เบิ่งครับนี่ต้นน้อยๆครับแต่ว่าดกแห้ง นะครับ เบิ่งเบิ่ง คักขนาดเลยครับนี่ ดกครับเบิ่ง นี่ผลผลิตที่เพิ่นได้ห่อไว้ แต่ว่าบักสีดาหลายครับ ผลผลิตรอบนี้ดกครับนี่ พี่น้องเบิ่งครับหน่วยใหญ่อีหลี เนี่ย เบิ่ง เอ้ยว่าเป็นสองฝ่ามือแหละ มาเดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งครับ นี่ครับนี่ อ่าอันนี้ในถุงครับ อันนี้นอกถุงเบิ่งปิดกินเลยครับ บ่ต้องห่วงครับปลอดสารพิษ นะครับ ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น นะครับโอ้ดีนะนี่ เบิ่งครับ คักขนาดเลยพี่น้อง อืม แซ่บ ของกินครับ ตั้งแต่ทางเขามา มีทุกอย่างครับ ตั้งแต่ อ่า ลิ้นจี่แต่ว่าตอนนี้ลิ้นจี่ยังไม่ทันออกครับ บักสีดานี่หลายครับครับเนี่ย อันที่เพิ่นห่อไว้ก็มี อันที่บ่ทันห่อก็มีครับ หลายแห้ง มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> จำบ่อยติดใจตรงนี้แหละครับ อืม อืมมาทาน พอดีลูกสาวนะครับกำหน้าเพิ่นไปแล้วครับเพิ่นไปเอาผีพวนจามบอยมาไทยกิบอยู่สวนเพิ่นพอดี นะครับน่าจะไปถึงต้นมันแล้วล่ะไปติดตามกันครับ นี่ครับ ต้นบักม่วง กล้วยผลผลิตดีครับ นะครับเป็นโคกหนองนาที่นาต้องใส่ละท่อง นะครับเพิ่นได้ เฮ็ดได้สร้างได้แปลงไว้นะครับเพื่อลูกเพื่อหลานนี่แหละครับ อาจารย์บอยกับเขาแม่ โดนมาเยี่ยมยามครับ นี่ครับขามมาแล้วครับ เนี่ยต้นโพธิ์ต้นนี้ครับที่อาจารย์บอยเคยถ่ายในหลายคลิปครับ ไม่ว่าจะเป็น ขุดปูหน้าครับนี่ห่มนี่แหละครับ ที่ พี่น้องป้องปายนะครับอาจารย์บอยได้มาขุดปูหน้า ปูแม่คังปูลูกสาวเอื่นพ่อแล้วเพิ่น โอ้นะ นี่ครับคู่แท้นี่เด้อ ครับ ลูกสาวเอื่นแล้ว นี่ครับนี่คู่แท้นี่ครับที่เคยขุดครับโอ้หญ้ากำลังหลาย เดี๋ยวสิได้มาตัดหญ้าเพิ่นพอดีมื้อนี้อาจารย์บอยเอาหญ้ามาส่งเพิ่นครับ เอาหญ้ามาส่งเพิ่น ปุ่นลูกสาวเอื่นแล้ว <laughs> เอาหญ้ามาส่งเพิ่นให้นี่นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ทัดไปเลยพี่น้องโอ้บรรยากาศครับเขากำลัง นี่เบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งครับเขากำลังงามครับบรรยากาศได้แห้งครับ ครับ อ่า โฮมนี่นะครับที่ขุดปู ขุดปูนะครับเนี่ยงานนี่แหละเนี่ยนะมองมือจานบอยนะแล้วก็ไปอีก เดี๋ยวผมสาดไปซ่าๆมองนี้เป็นมองที่ ผมถ่ายคลิปที่ลูกสาวจับปลาขวานครับเนี่ย นี่เนี่ยเลยอุ้มไม้นี่ไปครับ ผมบ่ได้ตัวครับมองนี่ผมถ่ายเบิดสู้คลิปที่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ คลิปนี้อาจจะยาวเลยเด้อครับแต่ผมมักบรรยากาศแห้ง นะครับบรรยากาศแบบ โอ้มักแห้งครับ เนี่ยเขางามครับ เดี๋ยวรอบจับปลาขวัญขุดปูหน้าเข้ามาพอกันนี่ครับนี่ต้นอุ้มนี่วันหนึ่งผมมาจากนี่ครับโคกหนองนาเนี่ยปลายนิ้วผมนี่ครับนี่ นะครับ อ่า พี่แก้มพาไปทำอะไรนะ
ไปเก็บ
ฮะ
ผีผวน
ไปเก็บผีพวน <laughs> ไทยผีพวนพนนะไปเก็บบักผีพวนครับพูนครับไป อาหนูตามเลยครับ นี่เดือดน้ำแล้วครับ ไปน้ำลูกสาวแหละ มาถึงแล้วครับพี่น้อง ไหนน้องบี ไหนมาโชว์สิ ไหน ว้าย ไหนยกยกขึ้นสูงๆนี้ บักผีพวนครับ บักผีพวน นี่หมองมันอยู่มึงเนี่ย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  อืม ต้องทางเข้าไปบ่
เอาหน่วยดิบบ่
อืม
เอาหน่วยดิบบ่
จมแล้ว
เอาหน่วยดิบบ่เนี่ย
อืม เอา
นี่หน่วยดิบก็มี
ตุ้ย
เนี่ย
จมกันไป
นี่หน่วยดิบ
นี่ นี่หน่วยดิบก็มี
สำนี่แหละกำลังแจกที่กับ
กำลังแสบกินกับบักพริกว่าซั่นวะ
อืมที่กับพริก้
โอ
เอาเอามันจะออกสม
นี่ฮะหนูไปลูกหน่อยๆเพิ่น นี่ อ่ะ ไปดูสิน้าเบงกำลังหาละ ถือถือ โอ้พวกนี้ ต้นยังอะต้นมีหรือต้น
โอ้ย
พูด
โอ้ย
ต้นนั้นนี่ต้น
นู่นนู่นหนูนู่นขึ้นไปข้างบน
ต้นพะยอม
หนูชี้ขึ้นไปข้างบน นู่นอู้เต็มเลยวะ
หลายอยู่เนาะ
ป้าเห็นจะได้สิขึ้นได้วะ
มานั่ง
แล้วมันก็สิไปได้ มันมันสิไปได้ ไหนไหน อุ้ยแบงค์ถึงอยู่แบงค์ อ๋อ ตกน้ำซะเนาะ
มาแก่มาใกล้ๆมันทุก
ตกน้ำเลย ท่วมเลยนี่ บักกอกบ่นี่
โอ้ไปเอากันแล้วแบงค์เร็ว
โอ้
เดี๋ยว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 มันมันจะโดนไอ้
ยังไม่แบ่ง
มันไม่โดนไอ้เกี่ยวนี่ จับไม่เป็นเลย มันจะบาดเกี่ยว
ไม่มันหักง่ายเหรอ เยอะเลยนะ
โอ้ย ไหน อันเสียมาอย่างเยอะ
อ๋อ ยิ่งอยู่สูงยิ่งเยอะ เต็มเลย เอ้า สงสัยจะยาวแหละงานนี้
กินอยู่ไหม
แล้วแม่พ่อเอาแต่อันเน่าๆมา
ไม่ไอตัวนั้นมันเน่า
บอกพ่อเปลี่ยน
ที่พ่อโยนไปมันเน่าไง
เปลี่ยนอัน เปลี่ยนทาง
เอามา ถึงเลยแหละ
ถึงบ่
ถึงถึงถึง
จะถึง
ถึงไหม ผลงานได้ซ้ำนี่แหละครับ สูงแห้ง <laughs> บักผีพวน พูดนะ ทั้งเทิงหลายครับ ปูนครับทั้งเทิงครับมีแต่แนวเดียวเลยครับ บักผีพวน เออ หักหลาย ไปครับพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ <laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับกับฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสำบายดีครับ